สวัสดีค่ะ พี่หม
สวัสดีครับผม
ู เดี๋ยวพี่เกมมาเปลี่ยนตัวใบแม่มือสองให้ดูค่ะ เพราะว่าดูใบเขาเหลืองๆเนาะ
ใช่
เดี๋ยวจะมาเช็คดูว่าเขาเริ่มสร้างหัวสร้างราก แล้วก็เตรียมมีหน่อไหม
ใช่ครับ ใช่จ้ะ
มันจะได้ไปต่อไหมอ่ะเดี๋ยวมาเปลี่ยนวัสดุให้ค่ะ
ครับผมมาอัพกระถางดูครับอ่ะเดี๋ยวลองลุ้นกันดูนะครับพี่ผม โอเค เป็นยังไงเออ
ด้วยความที่อุ้
อุ้ยมาแล้ว
ย อุ้ยพี่หมูเสียงก็ดิฉันบอกแล้วไงคะ
มาแล้วมาแล้วอ่ะ
นี่ ดีใจด้วยค่ะ โอ้โห
อ่าฮะ
งานละเอียดค่ะนี่
ใช่ ดูแล้วดูแล้วโอเคนะเหมือนจะเผือกไหมไม่เผือกต้องมาดูอีกที
โอเคมาลุ้นกันค่ะพี่หมูตอนนี้ด้วยความที่ใบเขาด่างจัดค่ะ
อยากให้เผือกแค่นั้นนะครับ
โอกาสที่เขาจะแทงเผือกก็สูงค่ะ เนาะถ้าเขาหน่อมาแล้วไปต่อเขียวได้
เผือก
เขาได้ไปต่อ แต่ถ้าเกิดเขาเผือกมาปุ๊บ แล้วใบนี้ทิ้งแล้วก็ไม่มีหน่อใหม่มา อันนี้ก็ยังเสียวๆโอ้ยดีใจค่ะนี่นี่ชำกี่เดือนวะพี่เก
ใช่ครับเนาะต้องดูว่าหัวเขาเผือกไหมครับอ่ะ แต่ดูเออดูดูมีดูมีลุ้นนะดูมีลุ้นนะเนี่ย
เออดูมีลุ้นดูมีลุ้นเราชำไปประมาณ
อ่าดูมันเขียวๆมีลุ้นนะ
เดือนแปดวันสิบหกเดือนแปดสิบหกเดือนเก้า
แต่เลมอนเขาจะเขียวก่อนไง
หนึ่งเดือน หนึ่งเดือน สองเดือนกว่าๆเนาะพี่เก้สองเดือนสองเดือนสองเดือนอุ้ย
ใช่ใช่
รอดแล้วค่ะ อันนี้เพราะใบเขาเล็กด้วยค่ะชำติดขนาดนี้ดีเลยค่ะพี่หมู
โอเค ใช่ครับ